อันนี้เป็นวิดีโอตอน 2 นะครับ แล้วก็มาต่อจากวิดีโอที่ 1 นะครับ เครื่องมือถัดไปที่เราจะดูถัดจากตัว Mask Fill นะครับ ที่เรา อธิบายไปนะครับ เราก็มาดูนะครับ ใต้นี้มันจะมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มหนึ่งนี่จะเป็นแบบ ตัวที่ใช้ บวกเพิ่ม เครื่องมือ ส่วนเครื่องมือที่ถัดจากตรงนี้ไปอีกมันจะอยู่ตรงขีดตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปก็จะเห็นเครื่องมือตรงนี้ Smart Fill Tool แล้วก็ เครื่องมือ Outline Pen Edit Fill แล้วก็ตัว Color แต่งสีครับ ทีนี้เราก็ การจัดเครื่องมือนี่เราก็สามารถปิดเปิดได้ในเครื่องมือที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ อย่างเช่นเราจะต้องการให้ตัวเครื่องมือที่ซ่อนอยู่นี้ขึ้นมา จริงๆแล้วมันเรียกใช้ได้เลย แต่เราก็ ถ้าเราต้องการให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้เราก็กดตรงเครื่องหมายบวกนี้นะครับ แล้วก็ ติ๊กเอาตัวที่เราไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้มัน โชว์ตัวที่ถัดมาลงมา อย่างเช่นผมปิด Artistic Media นะมันฉายไปแล้วตัวนี้ก็จะถัดขึ้นมานะครับ ทำให้เรา set up เครื่องมือให้เราโชว์ที่เราต้องการ ส่วนตัวที่เราไม่ใช้เราก็ ให้มัน ไปอยู่ข้างหลังนะครับ หรือปิดไปด้วยเครื่องมือนี้นะครับ ตัวเราจะมาดูเครื่องมือถัดไปที่เป็น เครื่องมือ Smart Fill Tool นะครับ เครื่องมือ Smart Fill Tool นี่จะใช้หยอดนะครับ หยอดตัวที่ เป็น อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะหยอดเข้าไปที่ส่วนช่องว่าง เมื่อเรากดคลิกตรงส่วนนี้นะครับ อย่างเช่นเรา ใช้ Smart Fill Tool เราคลิกเข้าไปส่วนนี้ มันจะสร้าง Object ให้เหมือนกับช่องว่างที่มัน ประกอบอยู่อย่างเช่นเราทำเล็กๆนะครับ ใช้ Smart Fill Tool หยอดเข้าไป ก็จะได้ Object ที่เป็น แท่งๆลักษณะนี้นะครับ หรือใช้เป็นวงกลมผสมกับตัว สี่เหลี่ยม เราใช้ Smart Fill Tool หยอดเข้าไป เราก็จะได้ตัวนี้ครับ Smart Fill Tool ก็จะช่วยสร้าง Object ให้เรา ได้นะครับ ตัวถัดมาก็คือตัว Outline Pen นะครับ Outline Pen นี้จะใช้ตัว Setup ความหนาของ เส้น Outline นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมีความหนาอยู่ที่ 0.2 มิลนะครับเราต้องการเพิ่มให้ เส้นมีความหนาใหญ่ขึ้นเราก็กด ตัวนี้ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น 2.5 นะครับมันก็จะขึ้นมันก็ใหญ่ 2.5 ซึ่งเราสามารถ กด F12 ก็ได้นะครับ มันก็จะเรียกกรอบตัว ควบคุม ตัว Outline Pen ขึ้นมา แล้วเราก็เพิ่มเติมได้เป็นขนาด 10 มิลอย่างนี้ครับ เส้น Outline ก็จะใหญ่ 10 มิล เติม fill เข้าไปนะครับ เป็นลักษณะนี้ ตัว Outline Pen นี้ก็จะควบคุมตัวเส้น ของตัว property ของเส้นทั้งหมดนะครับอย่างเช่นผมจะวาดรูปขึ้นมาเป็น เส้นตรง แล้วเราก็มา กด ตั้ง property ของเส้นตรงเส้นนี้นะครับให้มีความหนา นะครับแล้วก็ เพิ่มเติม ส่วนของหัว arrow ส่วนท้ายของ หัว ลูกศร ก็จะได้เป็น เส้นซึ่งมีปลายหัวลูกศรชี้ลักษณะนี้ คือตัว property ของ outline เนี่ยจะ set up ได้หลายอย่างนะครับ เช่นอย่างตัวนี้เป็นสไตล์ก็คือเป็น แบบ เส้นปะนะครับ เราก็จะได้ ตัวเส้นปะ เมื่อตั้งเป็นแบบ เส้นปะแบบ พิเศษต่างๆมันก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนเส้นปะนี้เราจะสามารถ set up ให้เขา ตามที่เราต้องการได้ด้วย โดยกดตรงนี้ครับ Edit Style แล้วเราก็ เพิ่มเติม นะครับมันก็จะเป็นจุดลักษณะนี้นะครับ 1.1 แทรกตรงกลาง คือสามารถ set up ได้ ก็จะเป็นไปตามที่เรา set up ไว้นะครับ ส่วนตัว ที่ set up ในส่วนของ Outline เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องทำให้ดูครับเดี๋ยวอันนี้ลบทิ้งก่อน ผมวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการ Copy เราจะเรียงจะระดับให้มัน เสมอกัน เรามาดูความแตกต่างระหว่างการ setup เส้นนะครับเดี๋ยวผมจะจับทั้งหมดแล้ว setup ให้เขาเป็นเส้นนะครับเพื่อที่จะได้ดูง่าย แล้วก็เติม fill นะครับเพื่อจะได้มองเห็น ทีนี้มา setup ทีละตัวนะครับ คือตัว setup ของ property line เนี่ย ก็จะ corner ให้โค้งตัดนี่นะครับ อย่างนี้เป็นแบบธรรมดา เราสามารถกด F12 เรียก ตัว property ขึ้นมาได้นะครับ F12 ตัวนี้เซตให้เป็น round corner เราตัวนี้เซตให้เป็นแบบ มุมตัด ดูสังเกตที่มุมนะครับ มันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับมันจะตัดจะโค้งแล้วก็จะเรียบ เดี๋ยวผมจะ setup ให้ มันสามารถทำได้ เอาเครื่องมือขึ้นมานะครับโดยการปิดเครื่องมือตัวที่ยังไม่ใช้ก่อน เมื่อเราปิดเครื่องมือไปเครื่องมือที่อยู่ถัดลงมาจากตรงนี้ก็จะ ถูกยกขึ้นมาด้านนี้นะเพื่อจะได้ง่ายกับการใช้งาน ทีนี้เรามาดู ซึ่งในเวอร์ชันใหม่ๆจากเวอร์ชัน7 นี้จะมีการ setup ให้เหมือนกับเส้นกระดูก ให้อยู่ตรงปลายหัวท้ายได้ไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดู setup แบบปกติ แล้ว setup แบบให้ กระดูกอยู่ที่มุมใช่ไหมครับ อันนี้ setup ให้ กระดูกอยู่ที่ปลายนอก ใช่ไหมครับมันจะมี ผมจะ ซึ่งเวอร์ชันเก่านี่แกนกระดกก็คือแกนเส้นแกนของเส้นที่มีความใหญ่ขึ้นมานี้จะ งอกไปออกไปสองด้านนะครับ ด้านนอกกับด้านใน ส่วนเวอร์ชันใหม่นี้เขา set up ให้ได้แบบว่า ให้แกนของเส้น outline อยู่ชิดมุมหรือชิดในหรือชิดนอกได้ด้วย นะครับ ทำให้เรา set up ได้แบบมากขึ้นเช่นผมจะพิมพ์ตัวหนังสือ อย่างเช่นผมจะพิมพ์ตัวหนังสือครับ แล้วก็มาดูความแตกต่างครับสมมติเราเกิดการ set outline นะครับ ใส่ outline เข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวให้เป็น outline สีแดงแล้วก็ ตัว fill สีเหลืองจะได้มองเห็นนะครับแล้วจากนั้นเราก็ทำเส้นให้ยาวใหญ่ขึ้น ทีนี้เรา มาดูนะครับ ตัวเส้น outline นี้เขาก็จะ งอกออกจากตัวฐานของ ตัวเส้นนะครับแต่เราต้อง convert to curve เราจะได้มองเห็น เราคลิกขวาแล้วเรา convert to curve นะครับ เพื่อให้การเป็นเส้นจะได้มองเห็นเวลาเราแตะด้วยเครื่องมือ edit นะครับเห็นไหมครับตัวเส้นนี้จะอยู่แกนกลางของตัวความหนาของเส้นนะครับ ทีนี้เรามาเซตนะครับ ให้แกนกลางเป็นขอบ เห็นไหมครับเราก็จะได้ ตัวหนังสือที่ ผิดจากเดิมไปนะครับ ถ้าเรามามองใกล้ๆเราก็จะเห็นว่า ตัวนี้ถูกเส้นทำให้ แกนกลางของเส้นมาอยู่ที่หัวมุม นี่ มันก็ง่ายกับการ ควบคุม เหมือนกับการทำ contour เลย แต่ว่านี่เป็น outline นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ให้ความหนาของ ตัวเส้นนี้ เข้าไปข้างในนะครับ ตัวนี้คือความหนาของ outline ตัวนี้คือ สีของ fill ที่โชว์ แต่โดยพื้นฐานแล้วเราก็เซตเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น แกนกลางอยู่ตรงกลางแล้วก็ให้ตัวเส้น ออกไปสองด้านนะครับ เรื่องนี้มันมีพิเศษในเวอร์ชันใหม่ๆส่วนเวอร์ชันเก่าก็ จะคงเป็นแบบ property แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวถัดมาของเครื่องมือก็คือเครื่องมือที่ใช้ edit fill นะครับ ตัวนี้ผมเป็น fill เดิมสีเหลือง เราสามารถแต่ง สีได้ตามใจชอบ ส่วนตัวสุดท้ายนี่ก็จะเหมือนกับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น color ของ ตัวนี้เป็น color ของ fill หรือ color ของ outline เราแต่ง ได้เลย เพื่อสะดวกนะครับ แต่ตัวนี้เราก็ เปลี่ยนสี fill หรือว่าแต่งเสร็จ ลงสีลาย นะครับ มันก็จะง่ายขึ้น เครื่องมือต่างๆนี้ก็หมดไปนะครับการ setup ก็แล้วแต่เราควรจะ setup แบบไหน ทีนี้เรามาดูในกรอบของหมวดหน้าตานะครับ ก็คือตัวด้านนี้มันจะมี สังเกตดูมันจะมี รอยหยักๆนะครับ ซึ่งทอมพอเราใช้เมาส์เข้าไปแตะ มันจะทำให้ กดค้างไว้แล้วยกออกมาได้นะครับ ให้เรา จัดบาร์ไปตามที่เราต้องการได้ ทีนี้แต่บาร์แต่ละอันนี้ก็จะอันนี้เรียกว่า menu bar ส่วนอันนี้จะเรียกว่า property bar เราจะจัดการกับบาร์ได้ไง เดี๋ยวเราดูนะตรงนี้มีบวกนะครับ ตรงนี้ก็มีบวกก็คือมันจะมีคำสั่งที่ซ่อนที่เราจะปิดไม่ใช้หรือใช้นะครับ แล้วเราก็ การ setup bar นี่จะปิดหรือเปิดให้เรามาคลิกขวาในบริเวณว่างๆนะครับ มันจะมีติ๊กถูกว่า menu bar ถ้าเราติ๊กปุ๊บ menu bar จะหายไป เราก็ติ๊กนี้ menu bar กลับมา เป็นตัว status bar นะครับ เราอยากรู้ว่าอะไรเป็น status bar เราก็ คลิก ตัวบาร์จะหายไป status ก็คือตัวที่เป็น บอกว่าเราจับสิ่งไหนนะครับ ขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นเราจับตรงนี้ เขาก็จะบอกว่า fill ตัวนี้ วัตถุตัวนี้ fill สีแดงแล้วก็ ขอบสีแดง เลือดหมูก็สีแดงอ่อนนะครับ แต่นี่เรารู้เลยว่าเป็นตัวไหนเราแตะโดนตัวไหนนะครับ อยู่ใน ส่วนของ status bar status bar นี่ก็จะเป็นบาร์ที่ใช้แบบ save print หรือ ย้อนกลับ undo อะไรพวกนี้ แล้วตัวต่อมาก็เป็นตัวนี้เป็น toolbox toolbox ก็คือตัวด้านหน้า เราอาจจะมีเปิดบาร์พิเศษต่างๆซึ่งใช้ในงาน ที่ถ้าเราต้องการนะครับหรือปรับตั้งเองก็ได้ เป็นแบบ default ก็จะเป็นตัวแบบ มาตรฐานของเขานะครับ และตัวที่ไม่อยู่ เราสังเกตตรงนี้จะไม่มี พูดถึงบาร์ตัวนี้ก็คือ เป็น Color Palette นะครับเมื่อเราติ๊กแล้วก็จะเป็นตัว เรากดที่ตรงสามเหลี่ยมนี้นะครับ มันจะมีคำสั่งย่อยขึ้นมา เราสามารถเปิดให้โชว์ Color Name ได้ด้วยหรือไม่โชว์นะครับ ตามที่เป็นบอกจะต้องการแถวเดียวหรือ3แถว เขาก็จะเป็น4 3แถว แล้วเราก็สามารถ ปรับตั้งได้ด้วยตัวเองด้วยว่า ต้องการบาร์มากกว่า3แถวหรือเปล่า นะ เพื่อให้ โชว์อะไรพวกนี้จะเขียนไว้ในนี้หมด ตัว palette สีนี่เราก็สามารถจะเซตเพิ่มได้นะครับมากดที่ตัว Windows Docker แล้วก็ Color Palette Manager นะ มันก็จะมีตัวที่ ใช้เซต แบบ สี palette ที่เราต้องการนะครับ มันก็จะมีอย่างเช่นตัวนี้เป็นสี 256 Grayscale ก็จะมีตัวสี เฉพาะสีของ Grayscale มาให้เราเห็นไหมครับ256ไล่ระดับไป 256 step แล้วเป็นอันนี้เป็น palette CMYK อันนี้เป็น palette ที่ตัวไหนปิดตาไว้ก็จะมองไม่เห็น เราสามารถเพิ่ม palette สีได้ เยอะๆเลย แต่มันก็จะทำให้มันมองบัง หน้าจอมากขึ้น สามารถ setup ได้ที่ตัวนี้ครับ Color Palette Manager กดที่ Windows Docker แล้วก็ Color Palette Manager หรือว่าจะดึงออกมานะครับ ถ้าต้องการปิดก็ดึงมาแล้วก็กากบาทปิดไป บางคนก็เผลอเริ่ม ดึง palette สีมาปิดไปปรากฏว่า palette สีหายหมด ก็กลับไปที่เดิมนะครับ Windows Docker แล้วก็ Color Palette Manager แล้วไปเปิดตาของสีตัวที่เรา ปิดไปนะครับ Default Simulate Default Palette เมื่อได้ palette มาก็จับยัดเข้าไปตรง ขอบ นี้เดี๋ยวดู นะครับมันจะเป็นรอยหยักๆ แล้วนี่ในส่วนของตัวนี้นะ เราเปิดไว้โชว์มันจะบอกว่าเราจับวัตถุชิ้นไหนเช่นมันบางทีมันซ้อนกันวัตถุซ้อนกัน แล้วเราจับเนี่ย เราก็จะได้ดู status มันว่า อ๋อเรา ขณะนี้เราจับอะไรนะ เมื่อเราทราบถึงตัวพวก บาร์ต่างๆที่มันโชว์ให้เราสื่อสารกับตัวเองนะอย่างเช่น ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Color Document Palette ก็เป็นโชว์สีที่เราใช้ในงานของเรา ลองดูนะครับมันยัดเข้าไปนี้เห็นไหมครับ พอเราจัดทุกสิ่งอย่างให้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาล็อกไว้เพื่อที่จะไม่เผลอไป ปรับตั้งอีกเราก็กดตรงนี้แล้วก็คลิกกดว่า ล็อก toolbar บาร์ตัวเลื่อนจะหายไปเราจะเลื่อนไม่ได้นะครับ บาร์ทุกบาร์จะถูก fix ไว้กับตัวที่ของเขา ถ้าเราเปิด ไม่ล็อกเรามันจะมี ขีดขีดนี้ขึ้นมาสามารถยก ออกยกเข้าได้ นะครับ เราก็เสร็จแล้วเราก็ล็อก toolbar ไว้ ตัวเลื่อนจะหายไป ทีนี้เราก็มาดูในส่วนการทำงานครับก็ตอนนี้ก็จะ เริ่มต้นจากกระดาษ A4 ทีนี้เราจะเข้ามาเซตส่วน setup ของกระดาษ A4 แล้วก็ ต้องมาปรับ เรามาปรับในส่วนของกระดาษนะครับ ตัวถ้าเราไปจับตัวเครื่องมืออื่นใน property ก็จะไม่ขึ้นมา ให้เราจับตัวเป็น property ของตัว Pick Tool ก็จะมีการ set up กระดาษให้ได้ สมมติว่าเครื่องพิมพ์เรามีขนาดกระดาษ A4 เราก็ตั้งเป็นเครื่องพิมพ์เป็น A4 สมมติว่าเราเป็นเครื่องพิมพ์ A3 เราก็ตั้งเป็น A3 งานของเขาก็จะอยู่สุดขอบเขตที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นส่วนของเครื่อง A3 เราอยากจะรู้ว่าขนาดของ A3 เป็นขนาดเท่าไหร่ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะโชว์ว่ามีความ กว้าง 297 แล้วก็สูง 420 มิลนะครับ พอเราปรับเปลี่ยนกด Pick Tool เราปรับเปลี่ยนให้เป็น Pick Tool เราต้องกดตรงส่วนว่างเลยนะครับเมื่อกี้ไปกดที่ตัวนี้ปุ๊บ property ของตัว นี้ก็จะเป็น property ของสี่เหลี่ยม เรามาแตะที่ว่างๆแตะ แล้วทีนี้ก็จะมีการปรับตั้งกระดาษได้เราตั้งเป็นกระดาษ A4 เห็นไหมครับ เราก็จะได้ขอบของกระดาษ A4 เราสร้างงานให้อยู่บนกระดาษ เวลาสั่งปริ้นมันก็จะอยู่บนกระดาษ ถ้า สิ่งใดที่หลุดนอกกระดาษก็จะไม่ถูกพิมพ์ออกไป ทีนี้เราก็สามารถจะมาสร้างงานบนแผ่นกระดาษได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทำเป็น ตัวอะไรที่เราวาดตรงนี้ มันก็จะอยู่บน เวลาสั่งพิมพ์ไปก็จะ มีสี่เหลี่ยมสีฟ้าอยู่ที่มุมขวาของกระดาษมุมซ้ายของกระดาษนะครับ